วันนี้ขอเปลี่ยนแนวมาแนะนำแอปสำหรับสาวๆกันบ้างนะคะ ที่ชอบแต่งรูปนะคะ ด้วยแอปแรกเลยก็คือ Frametastic แอปนี้ก็จะมีทั้งธีมนะคะ แล้วก็มีเป็นเฟรมให้เลือกหลายๆแบบ แล้วก็มีธีมสวยๆ อย่างธีม wood ธีมสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกธีมแล้วก็มาเลือกเฟรม หลังจากนั้นก็จะมีเฟรมขึ้นมาให้ เราก็สามารถถ่ายรูปใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกจาก library ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอุ้มลองทำให้ดูกันนะคะ หลังจากที่แต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถ กดเลือกขนาด ของ ตัวเฟรมได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังแชร์ไปที่อีเมล ไปที่ phone แล้วก็ Twitter Facebook ได้ตามปกติเลยค่ะ มาที่ตัวที่2นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรอบๆกันอยู่นะคะ นั่นคือ ตัวที่ชื่อว่า Pic Frame ค่ะ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกับเมื่อกี้ตรงที่ตัวเฟรมของมันเนี่ยจะมีเป็นสีสันสวยงามให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็หลังจากที่เราเลือกเฟรมได้แล้วเนี่ย เราก็มาเลือกรูปมาใส่ตามช่อง เราสามารถที่จะปรับ corner ให้มีขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือก pattern หรือว่าเลือกสีของเฟรมให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีลายน่ารักน่ารัก แล้วก็สวยๆเยอะแยะมากมายให้เลือกค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์หรือว่าจะเซฟไปที่ Library ได้เลยค่ะ ตัวที่3นะคะก็คือ Puri Camera ค่ะ ตัวนี้นี่ใครชอบถ่ายรูปตู้เนี่ยอาจจะเคยเห็นนะคะ ก็เราสามารถที่จะเลือกรูปหรือว่าจะถ่ายรูปมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองเลือกสักรูปหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ซูมเข้ามาใกล้ๆเพื่อจะตกแต่งได้ค่ะ ก็จะมี ทั้งกรอบนะคะ มีทั้ง ตัวดินสอปากกาให้แต่งรูปเขียนลงไปได้ แล้วก็มีเป็นสแตมป์นะคะ ลายน่ารักน่ารักเป็นตัวเป็ดตัวหัวใจมาสแตมป์ใส่เข้าไปในรูปของเรา อย่างนี้ค่ะ หลังจากที่แต่งรูปสมใจแล้วนะคะ เราก็มาเลือกไซส์ได้ค่ะ ว่าเราจะ crop ไว้ตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าถ้าพอใจแล้วก็กด save ได้ แบบในตามนี้เลยนะคะ มี JPEG ไฟล์ให้เลือกเยอะแยะค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ แอปต่อมานะคะ เป็นแอปสุดท้ายจะแนะนำกันก็คือ Label Dispenser ค่ะ แอปนี้เนี่ยก็เหมาะกับการใส่ข้อความลงไปในภาพนะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้อุ้มลองพิมพ์คำว่า pasta ลงไป หลังจากนั้นเราก็มาเลือก background ของตัว label ของเรานะคะ ว่าอยากให้เป็นสีหรือเป็นลายอะไรหรือเปล่า แล้วก็เลือกฟอนต์เลือกสีได้ค่ะ มีลายให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ เป็นลายน่ารักน่ารักฟอนต์สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองเพิ่มข้อมูลลงไปอีกนิดนึงนะคะ เราแค่กด edit ตรงด้านบนค่ะ แล้วก็เลือกกรอบค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะขยายหรือว่าย่อ ข้อความของเรานะคะ ก็แค่ pinch zoom ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ save to device หรือว่าจะแชร์ก็ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย นอกจากจะพิมพ์ข้อความแล้วเราสามารถที่จะ add วันที่นะคะ แล้วก็ add สถานที่ลงไปได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมด 4 แอปนะคะ ที่วันนี้แนะนำกันภายใน 4 นาทีค่ะ ก็ชอบแอปไหนตัวไหนก็ลองเลือกโหลด ฟรีหรือไม่ฟรีก็ลองเลือกดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ